โทรศัพท์ของคุณพัง แถมหูฟังของคุณก็ยังพังไปด้วย และอาหารเช้าของคุณก็ไม่ คุณคิดว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญอย่างนั้นหรือ ค้นหาว่านางฟ้าและปีศาจทำลายวันหยุดพักผ่อนของคุณได้ยังไง ดูได้ในวิดีโอใหม่ของเรานี้เลย อลิสเตรียมพร้อมสำหรับวันหยุดพักผ่อน แต่เธอไม่ได้ไปคนเดียวหรอกนะ ดูเหมือนว่าปีศาจก็ต้องการวันหยุดพักผ่อนเช่นกัน เก็บข้าวของของคุณซะ และฉันจะลืมเครื่องประดับที่สำคัญไปไม่ได้เด็ดขาด เขาของฉันจะต้องไปกับฉันด้วย ฉันพร้อมที่จะไปรีสอร์ทสุดฮอตแล้วล่ะ <laughs> ฉันอยากจะมีวันหยุดพักผ่อนบนสวรรค์จริงๆของทั้งหมดของฉันอยู่ในกระเป๋าใบเดียวละ ฉันประหยัดเงินได้สำหรับกระเป๋าที่ไม่ต้องมีมาก และฉันต้องไม่ลืมที่จะแพ็คปีกของฉันด้วย เท่านี้ก็พร้อมสำหรับวันหยุดพักผ่อนที่แสนสุขเหมือนบนสวรรค์แล้ว คนหนึ่งขึ้นไปข้างบน และอีกคนหนึ่งลงข้างล่าง เซลฟี่ริมสระซะหน่อย เซอร์ไพรส์ อลิส เธอนี่ซุ่มซ่ามมากเลย โอ้ไม่นะไม่ โทรศัพท์ของฉันจมลงไปแล้ว ฉันจะทำยังไงดี มันว่ายน้ำไม่เป็นซะด้วยสิ อลิส เดี๋ยวฉันจะช่วยมันเอง ฉันจะต้องทำตัวให้ชินกับอุณหภูมิน้ำก่อน อลิส เธอทำอะไรหายไปหรือเปล่า ไปหามันดูสิ โอ้ นี่โทรศัพท์ของฉันนี่ โอ้ไม่นะไม่ มันสายเกินไปแล้วเงา มันจมน้ำไปแล้วอ่ะ ฉันจะฟังเพลง อลิส เธอใส่หูฟังอยู่หรือเปล่า เยี่ยมมากเยี่ยมมาก งั้นเรามาเปิดเพลงเพิ่มกันดีกว่าเนาะ โอ๊ย อะไรกัน โอ้ย หูของฉัน โทรศัพท์ หยุดส่งเสียงดังเสียที ปีศาจ หยุดนะ ถอยไปนะนางฟ้า ฉันเกิดมาเพื่อเป็นดีเจ อย่ายุ่งกับโทรศัพท์นั่นนะ ไม่มีทาง เธอนั่นแหละอย่ามายุ่งกับเรา พอได้แล้ว ฉันคิดว่าโทรศัพท์ของฉันพังอะ แล้วหูฟังของฉันเป็นอะไรไปอีกล่ะเนี่ย โอ๊ย เอาล่ะ ปีศาจ ฉันซ่อมมันแล้ว อุ๊บ อุ๊ย ดูเหมือนว่าฉันจะทำมากเกินไปหน่อย เรากำลังมีอากาศดีมากๆ โอ้ ไม่นะไม่ ลมแรงจังเลย <laughs> อลิส บอกลาทรงผมของเธอได้เลย โอ้ไม่นะไม่ ผมของฉัน ฉันดูเหมือนโดนพายุทอร์นาโดถล่มมาเลยแฮะ ไม่ต้องกังวลไป เราจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ no no เขาดูไม่เหมาะกับเธอเลยสักนิด แล้วถ้าหมวกอะไรประมาณนี้ล่ะ ยิ่งแย่ลงไปอีก โอ้ งั้นเอานี่ดู หมวกแบบเรียบง่าย มันเหมาะกับเธอดีนะว่าไหม โอ้ว้าว มันก็ไม่เลวเลยเนาะ มาเรามาทำแพนเค้กกันดีกว่าฉันจะทำแพนเค้กรูปหัวใจที่สวยที่สุดด้วยความช่วยเหลือจากนางฟ้าผู้พิทักษ์ของฉันอลิสระวังเอาเก่งมากเก่งมากเธอเป็นเชฟที่มีพรสวรรค์สุดๆดูสิ่งที่เราทำสิปีศาจแพนเค้กที่ดีที่สุดในสามโลกเชียวนะอุ้ยแพนเค้กที่ดีที่สุดหล่นซะแล้วงาหออีปีศาจเธอจะมาทำลายแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะเธอกำลังทำลายออร่าของฉันนะรู้ตัวปะเธออ่อนไหวมากเกินไปแล้วและตอนนี้มันก็กำลังจะยิ่งร้อนเกินไปในนี้ยิ่งไฟแรงยิ่งดี อ๋อฉันคิดว่ามันกำลังจะไหม้ อ่าน่าเศร้าจังโอ้ no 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 แพนเค้กแสนอร่อยเจ๊งหมดแล้วอ่ะเราพยายามอย่างหนักแล้วนะนี่มันไม่เห็นจะยุติธรรมเอาซะเลย โอ้นักดนตรีคนนี้น่าทึ่งมากเลยแฮะอลิสให้เงินเขาสักหน่อยสิดนตรีคือเวทมนต์อย่าให้เด็ดขาดนะเราต้องการเงินนี้มากกว่าซะอีกขอบคุณครับอลิสเพลงนี้งดงามมากๆเลยให้เงินเขาเพิ่มเถอะเราต้องทำสิ่งดีๆนะ ขอบคุณมากเลยครับคุณนี่ใจดีมากๆเลยนะรู้ตัวป่ะ การทำสิ่งดีๆทำให้เรารู้สึกดีมากๆอุ๊ยฉันใช้เงินไปหมดแล้วอะแล้วทีนี้เธอมีความสุขไหมล่ะฮะนางฟ้าเราสามารถกินดนตรีเป็นมื้อเที่ยงได้ไหมฮะตอบสิ โอ้โยคะอลิสเธอกำลังมองหาความเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ความสมดุลอยู่ใช่ไหมอันนี้เกาหูสิโอ้ยมันมีแมลงวันอยู่ตรงนี้หรือยังไงกันไปให้พ้นนะออกไปอ๋อได้เลยมาทำให้งานนี้ซับซ้อนขึ้นดีกว่าพยายามรักษาสมดุลไว้นะอันนี้จะช่วยให้เธอสมดุลได้โอ้ยแล้วถ้าแบบนี้ล่ะขอให้โชคดีนะโอ้ย เมื่อกี้มันคืออะไรกัน ว้าวเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆเลย อุ๊ยผลไม้นี่ มาได้ไงเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะก็ดีขอบใจนะอลิสกินซะวิตามินดีต่อสุขภาพมากๆ แล้วนั่นอะไรกันเค้กเหรอมาได้ไงเนี่ยเอาเลยเอาเลยอลิสกินให้หมดจะได้ฟันผุไงเอาเลยโอเคเค้กนี่ก็อร่อยเหมือนกันเนาะฉันชอบมันจัง
หืม
อยากจะดูว่าฉันมีน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว ตาช่างบอกน้ำหนักว่าเป็นยังไง อู้ฉันยังกินได้อีกนิดหน่อยนะอะอะไรกันเสียดสองร้อยเชียวหรือ เอ้ยนี่มันแย่มากปีศาจก้าวลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะเธอกำลังขี้โกงนี่เอ๊เกิดอะไรขึ้นกับตาชั่งกันแน่เนี่ยฮะฉันเดาว่ามันคงน่าจะพังแหละพอได้แล้วปีศาจที่นี่ของฉันโอ้ no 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 สองร้อยยี่สิบอ่ะฉันรู้สึกไม่สบายทำไมเธอถึงไม่ทำอะไรเลยล่ะก็ช่วยอลิสสิ ส่วนที่สำคัญที่สุดในการอาบน้ำก็คือการปรับอุณหภูมิของน้ำยังไงล่ะ แต่พลังเหนือธรรมชาติจะทำให้คุณมีการอาบน้ำที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง อาฮะมันร้อนมากเลย หยุดเถอะปีศาจอยากจะเผาเธอหรือยังไงมันจะต้องเย็นสิโอ้ no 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 มันต้องร้อน no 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 มันต้องเย็นร้อนเย็น พอแล้วช่วยฉันพอแล้วนี่มันไม่ใช่การอาบน้ำนี่มันคือนรกชัดๆเธอทำอะไรลงไปเนี่ยฮะที่นี่อลิสต้องสกปรกแน่เลย โอ้โอ้ว้าวหนุ่มฮอตนี่ฉันจะต้องไปคุยกับเขาซะหน่อยแล้วอู้อู้ ชุดว่ายน้ำของฉันอืมไม่เลวนี่เดินต่อไปเพื่อนตรงนี้ไม่มีอะไรให้ดูฉันช่วยปิดให้อย่างมิดชิดแล้ว เฮ้มันอยู่ที่ไหนฉันหาไม่เจอมีใครเห็นโทรศัพท์ของฉันมั่ง มันหายไปไหนเอ๊ะเอ๊ะมันเคยอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวๆนี้นี่นา นี่ปีศาจเธอทรมานอลิสอีกแล้วเหรอเอาโทรศัพท์ของอลิสคืนมานะเดี๋ยวนี้เลยอุ๊บอุ๊ย อ๋อนี่ไงโทรศัพท์ของฉันแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันกันแน่เนี่ยอ่ามันดูแย่เอามากๆเลยโถน่าสงสารจังพอกันทีชีวิตของฉันพังพินาศหมดแล้วเธอน่าจะใช้โทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาก็พอเนาะ ฉันจะไปวิ่งต่อ ว้าวสุดยอดมากฉันรู้สึกได้เลยว่ากล้ามโตขึ้น ว้าววิ่งดีๆนี่อลิสจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราเพิ่มความเร็วโอ้โหมันมันเร็วเกินไปฉันวิ่งไม่ทันปีศาจเธอกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยฮะปิดมันซะเดี๋ยวนี้อะไรกันอลิสจัดการปัญหาคนเดียวเธอกำลังทำอะไรอยู่นะการออกกำลังกายก็ได้สิ้นสุดลงแล้วฉันจะวิ่งบนฟีดอินสตาแกรมของฉันดีกว่า <laughs> ได้เวลาซักผ้าแล้ว แต่ปีศาจอยากจะช่วยทำงานบ้านอีกอะดิ ฉันจะเพิ่มอุณหภูมิที่นี่มันจะต้องร้อนเท่ายมโลกเลยล่ะ อือเสื้อผ้าของฉันเกิดเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย พวกมันหดตัวลงแฮะทีนี้ฉันก็ต้องลดน้ำหนักแล้วสิเนาะอ่าโชคร้ายจัง อุ๊ยตู้ถ่ายรูปอย่างนั้นหรือเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยฉันจะถ่ายรูปสนุกสนุกสักหน่อยเอายิ้มตื่นเต้นมีความสุขมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเฮ้ว่าแต่สองคนข้างหลังนี้เป็นใครกันเนี่ย ก็ไม่เห็นจะมีใครอยู่ตรงนี้นี่นาอุ้ยขนคิงลุก สิ่งที่มีชีวิตเหนือธรรมชาติมันดันมาทำลายรูปภาพสวยๆของฉันซะงั้น การทำความสะอาดทำให้ฉันรู้สึกดีมากจนแทบแย่ฉันจะใช้ผ้าขนหนูผืนนี้ ว่าแต่เสื้อคลุมของฉันอยู่ที่ไหนกันนาอะไรกันอีกแล้วเนี่ย มันสกปรกสกปรกมากเลย ใครกล้าทำแบบนี้กันเนี่ยฮะฉันจะต้องซักมันอีกรอบสินะ นี่ปีศาจเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับมันหรือเปล่าเฮ้อตอบมาสิกำจะต้องตามสนองเธอเองคอยดูสิ เออฉันเศร้ามากเลย <laughs> มันแย่ที่สุด <laughs> อลิสกำลังจะจากเราไปวันหยุดจะสิ้นสุดลงแล้วนี่นี่นางฟ้าอย่าร้องไห้ไปเลยนะอันนี้เช็ดน้ำตาซะสิเธอจะรู้สึกดีขึ้นทันทีเลยล่ะและตอนนี้เรามาดูใกล้ๆกันอือนั่นอะไรน่ะตั๋วเครื่องบินโอ้ no no ฉันทำทุกอย่างพังพินาศอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับตั๋วของฉันล่ะเนี่ยโอ้ไม่นะไม่อ๋อฉันจะต้องอยู่ต่อ เที่ยวบินถูกยกเลิกหรือเปล่าเราต้องอยู่ต่อ yes ขอบใจนะปีศาจ คุณชอบนางฟ้าและปีศาจของเราในวันหยุดหรือเปล่าถ้าชอบก็เขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่าคุณชอบอะไรมากที่สุดการแกล้งของปีศาจหรือว่าความช่วยเหลือจากนางฟ้ากันละจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กด subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอตลกๆใหม่ๆจากช่อง Troom Troom